นี่นะครับไร่เดียวห้าคัน นี่นะไร่เดียวห้าคัน คันตีไม่ตีเลยนะครับ มีแต่ลูกโดดทั้งนั้นเลยเนี่ยดูดิลูกโดด ที่ก็ไม่รู้กี่องศาก็ไม่รู้นะ แต่พอดีข้างล่างมันมีที่รองรับ นี่นะครับต้องพามาฝึกงานบ่อยๆถึงจะเก่ง ต้อง เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ นี่ไถกันที่สูง ที่ราบไม่รู้ว่าเขาไถกันยังไงนะฮะ แปดห้าเก้าห้าไม่มีเงินซื้อนะครับ มีแต่หกสอง ต้นหินเยอะจังเลยแปลงนี้ นี่ฝั่งนี้ ไม่ลงนะฝั่งนี้ นะ ลุย สนุกดีนะ ไม่ได้ขี่ด้วย เอาจอดไว้